ยามันไม่ดีเท่า
อ่า อ๋อเข้าใจค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเราแสกซ้ายเนาะเราก็จะดูรอยแสกเรา อันนี้รอยแสกหนูแสกไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลากลับบ้านเวลาเราสระเราต้องจับตามรอยแสกเดิม ลูบตามเดิม หวีตามเดิมไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเราหวีเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะหวีกลับไม่เป็นแต่จริงๆแล้วรุ่นนี้มันเปลี่ยนรอยแสกได้ แต่ปกติเราเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วหนูแนะนำว่า จับแบบนี้จับตามรอยแสกเดิม หวีลูบสระคือตามเดิมไม่เปลี่ยนมัน เวลาใส่ก็คือง่าย ๆ เลยเราวางให้ตรง
ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่ค่ะ สวย
ไฮไลท์เนี่ยดูไม่น่าเกลียดนะ
สวย มันกลืนกับหงอก
เหรอโอเค
เนี่ยอาม มาถามผู้เพื่อนเรือเพื่อนเพื่อนร่วม
รวม
อ่ะ
รวมรวมรวม
ร่วมรุ่นอ่ะเห็นไหมเราวางก่อน เวลาเราใส่เราต้องวางรอยแสกกับรอยแสกของเราให้ตรงกันก่อน พอรอยแสกตรงปุ๊บตำแหน่งตรงปุ๊บมันก็จะง่ายเลย พอตรงปุ๊บเราค่อยยกอันนี้ขึ้นเห็นไหมคะแล้วก็หยิบไหล่ผมมานิดนึงเนี่ย เราดึงอันนี้ให้ตึงนะ ดึงให้ตึงแล้วก็อันนี้กดให้แน่น แล้วก็คว่ำแล้วก็ถอยหลังไปนิดนึง การที่หนูยกขึ้นแล้วก็คว่ำถอยหลังเนี่ยให้กิ๊บมันกินผมเรา ถ้าเราบางวันเราเผลอถอยหลังเยอะไปเห็นไหมถ้าถอยหลังเยอะไปมันก็จะเห็นหนังหัวเราเยอะเกินไป เราก็ต้องขยับมาเห็นไหม ให้ตำแหน่งมันพอดีก่อน พอดีปุ๊บเราค่อยยกมือขึ้นมากดกิ๊บหนึ่งตัว แล้วก็ลูบมาอีกหนึ่งตัว ส่วนข้างหลังอันนี้เราก็แค่ยกขึ้น แล้วก็คว่ำลงคำว่ายกขึ้นคือต้องยกนี้นะคะหงายขึ้นแล้วก็คว่ำลง แล้วก็ยกมือขึ้นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาลูบติดทีละตัว คือง่ายๆเลยคือวางตำแหน่งให้ตรง เวลาเราหงายกิ๊บคว่ำเราจะไม่ติดกิ๊บทันที เราต้องยกมือขึ้นมาก่อน ยกมือขึ้นมาแล้วเราก็ลูบทีละตัวลูบทีละตัวทำไมหนูถึงบอกว่าลูบทีละตัว เพราะเราติดยังไม่ชำนาญ
ค่ะ
พอเรายังไม่ชำนาญถ้าเราไปเผลอกดปุ๊บเราติดเลยบางทีแผ่นมันย่น หรือข้างหลังอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรายังไม่ชำนาญเรายกขึ้นอย่างนี้เราดันมาอย่างนี้เห็นไหมคะพอดันมากแผ่นมันย่น เพราะฉะนั้นพอยกขึ้นดันมาอย่างนี้ปุ๊บเราต้องยกมือขึ้นมาแล้วก็ลูบแล้วก็กด บางคนบอกว่าทำไมกลับบ้านฉันติดแล้วมันพองมันย่นจังเลย
อืม
คือคุณติดยังไม่ชำนาญ แต่ว่าคุณไปดันเข้าไป แต่ถ้าคนชำนาญแล้ว ถามว่ากดขึ้นคว่ำลงติดได้ไหมติดได้ แต่ต้องดึงให้ตึงเห็นไหม เห็นรู้สึกไหมว่ามือหนูดึงให้มันตึง
ใช่ค่ะ
ถ้าตึงปุ๊บหนูก็กดได้ แต่นี่คือกรณีที่เราชำนาญแล้ว แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ชำนาญเราก็แค่ยกมือขึ้นมาแล้วก็ลูบแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ยาก จริงๆคลิปหนูก็สอนเกือบทุกอันแหละ ลองดูนะคะ อันเคมีนานยังอะคะ
แพ้ตลอดเลยค่ะมันเป็นคนแพ้ง่าย
อ๋อแพ้ตลอดแต่เราก็ยังแบบสู้ชีวิตเนาะ
ค่ะ
สู้ <laughs> เคมีสู้มาเราก็สู้กลับเนาะ
ไม่ค่ะ บางทีหยุดมาเป็นครึ่งปีคนก็ทักว่ามันแก
เราก็รั่บไม่ได
เออ้เอา
ก็เลยแพ้ก็ยังต้องทำเนาะ
แต่
เนี่ยความผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนี่ยคุณพี่
ไม่ใช่ค่ะเข้าใจว่าสั่งเอาได้เนี่ย
ขี้เกียจลำไยกับผู้ชายใช่ไหม <laughs> อยู่คนเดียวก็ดีค่ะคุณพี่เนี่ยเห็นไหมอายุเท่าไหร่เราก็ต้องทำสวยให้ตัวเองค่ะ